ชนกู
อะไรวะน่ากลัว วะ อะไรอ่ะ ไม่ดีป่ะ
รับผิดชอบเลยมึงชนเนี่ย
เนี่ย
ขับรถชนกูขาหักแล้วเนี่ยดูดิ
มึงมาชนรถกูไอ้
เหี้ยกูเต็มตัวเลยเนี่ย
มาขวาง แผลเต็มตัว
กูหักเนี่ยมึงรับผิดชอบยังไง
มึงมายืนขวางหน้า ใส่รถกูเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
ไอ้สัส
มันก็เป็นรอยไอ้สัสเวนเห็นเนี่ย
ชน
รับผิดชอบเลย
กูมีกล้อง
บ้าปะวะ
หารักษาพยาบาลกูเลย
ค่ารักษาพยา
เนี่ยกูเดินไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เนี่ยขา
โดดมาใส่รถกูไอ้สัส เดิน อะไรเหี้ยกระโดดใส่รถกูอยู่เลย
เนี่ย
เออ
โดดใส่เหี้ย
ถ่ายนะเมื่อกี้กูถ่ายอยู่ถ่ายหมด
หลักฐานอะไรมึงถ่ายคลิปมั่วมามึงถ่าย
มันกระโดดขึ้นรถ
เนี่ยมึงแก๊งตบซับป่ะ
ตบฟับพ่อมึงเด
ไอ้เหี้ย เปี่ยวแล้วเอาเลย
ขับรถชนรับผิดชอบนี่นะพวกมึงเนี่ย
ไอ้
นึกว่ารวยแล้วจะทำเหี้ยเหรอ
ด้วย
อะไรอ่ะ
เกี่ยวไอ้กระโดดใส่รถกูเห็นคาตาเลย
มึงขับรถใหญ่มึงจะชนชาวบ้านชาวช่องทั่วไปได้เหรอฮะ
ไอ้
บ้าปะวะ
อะไรมึงรู้จักคนใหญ่
มึงมึงจะมารีดทรัพย์กูว่างั้นเถอะ
ไง รีดทรัพย์ มึงเห็นไหมเนี่ยกูเดินไม่ได้เนี่ยฮะกระเพกกระเพกอยู่เนี่ยกูแทบ เลยเนี่ย
การละครชิบหายเลย
แผลเนี่ยมึงดูแผลเนี่ย หมดเลยเนี่ย
แผล อะไรอะเมื่อกี้
ไป
วิ่งมาชนรถ
เลอะเทอะชิบหาย โดด
ชนเชี่ยอะไร
แต่กูขับมาก็ยืนขวางหน้ารถ
มึงจ่ายค่ารักษาพยาบาลกูมาค่ารักษาพยาบาลกูมา
ต้องมายุ่งกับมันเลยนะ
ค่ารักษาอะไร
ไอ้เหี้ยขาหักอ่ะมึงเอามาเลย
มึงอะต้องจ่ายค่าซ่อมรถกูไอ้
ซ่อมรถ
เป็นรอย
กระโดดใส่ฝากระโปรงรถกูบ้า
เหี้ยประกันได้รถมึงก็ ได้แต่ขากูมันซ่อมคืนไม่ได้มันต้องใช้แล้วกูจะทำมาหากินยังไง
ใช้เวลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะทำมาหากินมึงอย่างเงี้ยนะ
กูทำงานปกติแต่มึงชนกูไง
มายืนขวางรถ
กู ทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไง
กูจอดดูอยู่นานแล้วไอ้ พอกูไม่ขับก็กระโดด
ไง แม่งมักง่ายทำ ตลอด
ไม่เกี่ยวอะไร
เหี้ยอะไรอะ
ถ้ามึงทำมาหาแดกดีๆมึงก็มีตังค์ไอ้เหี้ย
กูอ้างอะไรกูอ้างอะไรก็มึงชน ขากูหลัก หลักฐานก็อยู่ที่ขากูเนี่ยกูเดินกระเพกกระเพกเห็นไหมเนี่ย
เออหลักฐานก็อยู่ที่มือกู
ไอ้เหี้ย
ทุกอย่างแล้วไอ้
เวอร์ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย
เดินรถ
มันจะให้กูขับชนมึงบ้างไหมฮะ
เดี๋ยวมึงรอตำรวจ
คนเหี้ยอะไร
ตำรวจเหี้ย
แม่งเลย
อ่ะ
ฮะมึงรอตำรวจทำไมมึงชนกูมึงก็จ่ายกูตรงนี้มึงชนกูตรงนี้
เหี้ยแม่ง
จ่าย รอตำรวจนั่นแหละรอตำรวจตำรวจให้ความเป็นธรรมไม่ต้องกลัว
เออแจ้งแม่งเลย
แม่งก็เข้าข้างแต่คนรวยไอ้
เอาหรอก เอาหรอก
ขับรถ มึงอาจจะ
ใส่รถ
คนจนไอ้
รู้จักกับ
มึงเนี่ยมันก็ต้องโดนเหมือน
ใครก็ได้
หน่อยก็เอาเลย
เหี้ย
ดีนะกูขับ
เอ้ยมึง
เว้ย
แก๊งตบซับเหรอ อย่างนี้มากี่คันแล้วอะ
ดีปะวะ ของมันเนี่ย
แต่ทำท่าเจ็บ
แม่ แม่งมีมาอีกปะวะเนี่ย
เหี้ย จริงตอนเนี้ยไอ้
เออ